กรรมที่หนึ่งกรรมที่เป็นรูปกิริยาก็คือว่าอ๋อเฮาต้องฮู้เท่าทันฮู้เท่าทันว่าเออเฮาควรทำบ่ควรทำทำไปแล้วควรยุติหรือว่าจะทำต่อ อันเนี้ย กรรมความหมายที่หนึ่งคือแบบนี้ คือแบบนี้ต่อไปกรรมที่สองแปลว่า ผล ผลแห่งกรรมนะผลแห่งกรรมก็คือว่า กรรมที่สำเร็จเป็นผลแล้วเฮาต้องฮู้จักในการบริหารกรรมเหมือนกับว่าเออ เฮาฆ่าป๋าฆ่าไก่ฆ่านกอย่างเรียบร้อยแล้วนี่แหละมันเป็นกรรมที่สำเร็จแล้ว สำเร็จผลแล้ว ฉะนั้นเฮาต้องฮู้จักในการบริหารกรรมด้วยการแก้กรรมก็คือหาวิธีแก้ไข ด้วยการสำนึกผิดเนาะสำนึกผิดยอมรับผิดขอขมา ขอเจรจาชดเชยด้วยการทำคุณไถ่โทษ ทำบุญทำกุศล จึงจะมีสิทธิ์ในการขอรับการให้อภัยแล้วก็ขอรับการให้อโหสิกรรมนี่แหละอันนี้ กรรมเนาะเราต้องมีการแก้กรรมแรกๆเขาก็คือแก้พฤติกรรมเขาเองต่อไป กรรม การแก้กรรมเนี่ยมันแปลว่าหยังเนาะการแก้กรรมแปลว่าการแก้แก้กรรมก็คือว่าแก้ไขเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมจริตนิสัยใจคอของเขาตีมันบ่ถูกต้องเป็นมิจฉาฮื้อเป็นสัมมาถูกต้องตามธรรมถูกต้องตามคำลอนของธรรมและก็จะบกอกรรมเช่นนั้นอีกนะอันเนี้ยชื่อว่าการแก้กรรม ใครจะว่าอย่างสัปปะ อันนี้เขาแต่ว่าในความหมายตีของผมอู้นี่การแก้กรรมคือแบบนี้นะนิสัยตีบดีอย่างพฤติกรรมตีบดีต่างๆเขาเปลี่ยนแปลงแก้ไข แก้ไขใหม่แล้วเขาก็บ่ทำ กรรมนั้นซ้ำอีกนี่แหละคือการแก้กรรม การแก้กรรมเนี่ยเขาต้องไปแก้ตีเหตุวิบากบ่ใจบ่บ่ใจว่าไปแก้ตีผลวิบากนะบ่ใจว่าไปแก้ตีผลของกรรม หรือว่าบ่ใจยกเลิกหรือว่าบ่ใจว่าแก้กรรมที่เขาเคยก่อมาแล้วบ่อีนิ่มใจเพราะอดีตมันเปลี่ยนแปลงบ่ได้แต่แต่ผลกรรมปัจจุบันเนี่ยมันสืบเนื่องมาจากวิบากในอดีต วิบากในอดีต ฉะนั้นจะฮื้อผลของกรรมปัจจุบันอันเนื่องมาจากเหตุในอดีตมีการเปลี่ยนแปลงเขาก็ต้องสร้างเหตุดีสร้างบุญสร้างกุศลณปัจจุบันนี้เวลาเนี้ยแล้วก็ด้วยบุญกุศลนี่เขาก็ขอทรงฮื้อเจ้ากรรมนายเวรเหตุวิบากที่ว่าจองด้วยความอาฆาตแค้นพยาบาทต่างๆก็จะเปลี่ยนสัญญามาเป็นอโหสิกรรมมาเปลี่ยนเป็นสัญญาในการว่าอ๋อจองอาฆาตแค้นพยาบาทอ่านะพอเขาเปลี่ยนสัญญาเป็นอโหสิกรรมก็คือว่าบ่เอาเรื่องบ่เอาราวแล้วผลกรรม